กินอิ่มแล้วก็ต้องพักผ่อนครับ นอนในถาดเลยครับ สุขใดจะเท่าน้องกะเพราแล้ว ใส่อาหารในถาดให้พวกเขากิน เพื่อนๆกินเสร็จเพื่อนๆก็ออก เหลือคุณชาย ลงไปนอนเป็นหนูน้อยในถาดเลย เพื่อนเขาลงอ่าง กะเพราลงถาด ไข่ดาวสักฟองไหมลูก กะเพราไข่ดาว อื้อหือ หล่อซะไม่มีเลย แต่งตัวด้วย ตอนนี้แม่กำลังจะออกเดินทางไปรับน้องหูพับนะคะ แต่อยากจะบอก FC ว่าวันนี้รับแต่น้องหูพับมาก่อนเนาะ เพราะว่าดูแล้วงบประมาณมันไม่พอที่จะพาเจ้าเตี้ยไปตัดไหม เพราะเตี้ยไม่ใช่ตัดไหมอย่างเดียวค่ะ เตี้ยต้องรับยามากินด้วย แล้วหมอเขาก็ต้องคิดเงินเหมือนกันไง แต่งบมัน แม่คำนวณแล้วคือรู้เลยว่างบน่ะมันจะพอเฉพาะของน้องหูพับอย่างเดียว เพราะว่าน้องหูพับก็ต้องเอายากลับมากิน หมอเขาก็ต้องบวกเงินเพิ่มเข้าไปอีกอะค่ะ พอเฉลี่ยงบแล้วกลายเป็นว่า น่าจะพอแต่ค่ารักษาของน้องหูพับอย่างเดียว เตี้ยก็เลยต้องยืดเวลาออกไปอีกอะค่ะ มันไม่รู้จะทำยังไงเนาะ มันไม่พอจริงๆไงงบที่ได้มา ก็เดี๋ยวพ่อเขาก็ใกล้จะเสร็จงานแล้ว เดี๋ยวให้สัก 3-4 วันค่อยพาไป ให้พ่อเขาเบิกตังค์ก่อนนะคะ คืออย่างน้อยก็ไปเอาหูพับมาก่อน เพราะว่า คือแม่ได้คุยกับคุณหมอแล้วนะคะ คือน้องอยู่ในขั้นปลอดภัยที่สามารถที่จะเอากลับมาดูแลที่บ้านได้แล้วอะค่ะ ก็คือมีการคุยซ้ำอีกเมื่อวานนี้เพื่อให้มั่นใจนะคะ ในเรื่องค่าลงค่าเลือดอะไรแบบเนี้ย ก็ถือว่าโอเคอะค่ะ คุณหมอก็บอกว่า เลือดน่ะ ถึงจะยังไม่ อะไรนะ เม็ดเลือดแดงอะ ยังอยู่ในขั้นเลือดจางอยู่ แต่ว่าสามารถเอายาป้อนให้กินได้ค่ะ ไม่เป็นไร ก็คือคุยซ้ำเนาะเมื่อวานเนี้ย อยากให้มั่นใจจริงๆอะค่ะ ว่า เออ เอาน้องกลับมาแล้ว น้องปลอดภัยนะ อะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็เลยตัดสินใจว่าวันเนี้ยจะไปเอาน้องกลับมา แต่ว่าเอาแต่หูพับไปก่อน เตี้ยค่อยพาไปตัดไหม <laughs> แล้วขอบพระคุณทุกท่านมากๆนะคะ ที่ช่วยน้องหูพับนะคะ วันนี้ก็ชมความน่ารักของหนุ่มน้อยในถาดไปก่อนเนาะ สบายใจ นั่นน่ะรอยเศษอาหารนั่น เดี๋ยวต้องอาบน้ำ มันลงไปนอนอย่างนั้นน่ะ นอนสบายแต่แม่มันนี่แหละ